ทุเรียนนะคะทุกคน ทุเรียนข้อเสียของทุเรียนเป็นไงบ้างวันนี้ ข้อเสียของทุเรียนต้นนี้ มันเริ่มจะงำต้นกล้วยสองต้นนี้นะคะ นานแล้วไม่ได้มาอัปเดตเนาะ ก็จะมาฟันต้นกล้วยนี้ออก เพราะว่าต้นกล้วยไปชนกับทุเรียน เมื่อตอนนั้นเราปลูกต้นกล้วยมันเป็นพี่เลี้ยง แต่ณตอนนี้ต้นกล้วยมันเริ่มจะไม่ต้องการพี่เลี้ยงแล้ว ก็จะเอาต้นกล้วยนี้ออกนะคะ ทุกคน เพื่อให้ทุเรียนได้แสงบ้าง ช่วงนี้ฝนตก เมื่อฝนตก ทุเรียนมันก็อยากจะได้แสงนะคะ ทุกคน ก็จะหักต้นกล้วยนี้ลงมา
เรามาดูข้อดีของต้นทุเรียนที่เราปลูกข้างๆบ้านหรือว่าข้างๆโอ่งน้ำนะทุกคน อันนี้ต้นนี้มันจะมีน้ำแบบละอองน้ำตลอดเลย เพราะว่ามันใกล้โอ่ง เราก็จะมีน้ำที่มันเต็มไว้ตรงนี้ตลอด วันนี้เทหมดแล้วไม่มี มันก็จะมีละอองน้ำแล้วก็ทำให้ใบของมันไม่ร่วงหล่นนะทุกคนสังเกตดูนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกทุเรียนแข่งกับนายทุน ถ้าเราปลูกทุเรียนต้นสองต้นอย่าให้มันขาดน้ำ คือมีน้ำตั้งไว้ข้างๆมันจะมีละอองน้ำกลางคืน ใบมันจะดูดกินน้ำค่ะทุกคน เพราะเราสังเกตเราตั้งน้ำมา น้ำมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะ แล้วใบมันจะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอดเลย นี่คือข้อดีนะคะทุกคน ข้อดีของที่เราปลูกทุเรียนต้นสองต้น เอาถังเอาโอ่งเอาอะไรก็ได้ มาตั้งไว้อย่างเช่นต้นนี้นะทุกคนก็มีบ่อเนาะ ก็มีบ่อใบเขาก็จะเขียวตลอดนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้รดน้ำนี่คือข้อดีเนาะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะปลูกทุเรียนไว้ข้างบ้านนะ เรามีโอ่งน้ำหรือว่าถังน้ำตั้งไว้เลยค่ะทุกคน แล้วใบทุเรียนมันจะเขียวชอุ่มแบบนี้ มันจะดูให้เราสดชื่น ดูให้เรามีความสุข เพราะว่าทุเรียนคือราชินีผลไม้ ถ้าเรามีต้นสองต้น นั่นคือมันสร้างความสุข สร้างออกซิเจนให้เรา สร้างแบรนด์หรือว่าเติมเต็มให้เรานั่นเองเนาะ เพราะว่ากว่าจะปลูกมาได้นี่มันก็คือไม่ได้ง่าย ต้นทุเรียนมันจะรากเน่าโคนเน่า แต่ว่าจากการสังเกตที่มันมีบ่อน้ำของเราต้นนี้มันมีบ่อน้ำค่ะทุกคน มันก็จะร่มรื่นอยู่อย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมมันไม่ได้ห่างกันเลยนะ คลิปนี้เอานำเสนอให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางการทำเกษตร อยากจะปลูกทุเรียนต้นสองต้น ให้มีบ่อน้ำหรือว่ามีโอ่งน้ำ มีเกี่ยวกับน้ำมาตั้งไว้